สันดานอสรพิษชัดๆอ่ะ คิดว่าเล่นงานมันได้แล้วกลับมาแว้งกัดเราซะงั้น
ที่ฉันเสี่ยงทำแบบเนี้ย เพราะว่าฉันอยากได้ชีวิตสงบสุขของฉันคืน
งั้นมันก็ไม่ง่ายละ ดูก็รู้ว่ามันอยากได้ตัวแกอะ แล้วไอ้แชทที่ว่านั่นอะมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แกเชื่อมันเหรอ
จะมีหรือว่าไม่มี พวกมันไม่ยอมจบแน่ ฉันจะเป็นคนจบเรื่องนี้เอง
แกจะไปสู้พวกนั้นได้ยังไง ไหนจะไหมแก้วกับแม่ยายคุณชนอีก
ฉันจัดการเรื่องนี้ได้
คุณจะทำอะไรพี่ไหม
เดี๋ยว ก่อนจะโวยวายเพื่อนฉันเข้าใจที่พวกเราคุยกันหมดแล้วหรือไง
ไม่เป็นไรหรอกบุตร นบคะ สิ่งที่ฉันคิดจะทำอยู่อย่างเดียว คือปกป้องตัวเองจากการเอาคืนของพี่สาวคุณ
ก็เพราะว่าผมเตือนคุณแล้ว คุณไม่ฟังผมเลย
ค่ะ ฉันทราบดี ตอนนี้ฉันกำลังรับผลของมันอยู่ และจะอดทนให้นานที่สุด
ความอดทนคนเรามันมีขีดจำกัด และถ้าคุณทนไม่ได้
ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าฉันทนไม่ไหว ฉันจะอยู่ในที่ของฉันเท่านั้นค่ะ
ผมเป็นห่วงคุณจริงๆนะเมย์
ฉันมีธุระเมย์ มีอะไรก็โทรมานะ
คุณ เดี๋ยวผมจะลองคุยกับพี่ไหมให้เลิกยุ่งกับคุณ
ขอบคุณนะคะ
ผมมีธุระไปก่อนนะ บุตร เดี๋ยวสิบุตร บุตร
ถอยไป
คุณจะหลบหน้าผมไปตลอดแบบนี้ไม่ได้นะ เราต้องคุยกัน
ได้ จะคุยอะไรก็พูดมาเลย
ผมขอโทษนะ เรื่องวันนั้น เราแต่งงานกันนะ
คุณจะแต่งงานกับฉันเพราะอะไร
ก็เรา
มันเป็นแค่ความผิดพลาด คุณเมา ฉันเมา ฉันไม่ถือ
ไม่จริง ผมรู้ว่าบุตรไม่ได้เป็นผู้หญิงรักสนุกแบบนั้น บุตร ผมพร้อมที่จะรับผิดชอบคุณนะ
ฉันไม่พร้อมจะแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักฉัน ความรับผิดชอบมันใช้ไม่ได้กับชีวิตคู่ ฉันไม่อยากตกนรกทั้งเป็น
เดี๋ยวนะคุณ แต่ผมไม่สบายใจ ผมอยากทำอะไรสักอย่างเพื่อคุณ
ทำตัวเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม แล้วก็เลิกพูดเรื่องนี้อีก ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องมาเจอกันอีก ฉันขอให้คิดซะว่า เรื่องทั้งหมดมันไม่เคยเกิดขึ้น
คุณต้องการแบบนั้นจริงๆเหรอบุตร
ใช่ คุณทำให้ฉันได้ไหม ฉันขอ ถ้าคุณไม่ตอบเนี่ย ฉันจะถือซะว่าคุณตกลง ขอบคุณมาก ฉันต้องไปแล้ว
BUGABOO อินเตอร์